สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวชมและก็นมัสการหลวงพ่อทันใจกันนะครับ วันนี้นะครับวัดที่เราจะไปนะครับ ชื่อว่าวัดพระบรมธาตุ อยู่ที่บ้านตากนะครับ การเดินทางนะครับ จากตัวเมืองตากนะครับ ไปตามถนนทางหลวงหมายเลข 1107 ประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 1175 อีกประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ก็จะเห็นวัดพระบรมธาตุอยู่ทางซ้ายมือครับ วัดพระบรมธาตุนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตากนะครับ ก็ต้องข้ามแม่น้ำปิงมาฮะ วัดพระบรมธาตุนะครับ เดิมเนี่ยเป็นวัดร้างนะครับ ต่อมาราวประมาณปีพ.ศ. 2440 นะครับ ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ และก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2492 ครับ มีตำนานเกี่ยวข้องกับวัดพระบรมธาตุนะครับ ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก ในสมุดข่อยที่พบภายในวัดที่เขียนเป็นภาษาเหนือกล่าวว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จโปรดสัตว์ล่องตามแม่น้ำปิงมา เสด็จมายังดอย มหิยกะ หรือมหิยังกะ ในเขตตัวเมืองตาก และตรัสกับพระอานนท์ว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่สำราญร่มรื่น หากเราตถาคตปรินิพพาน แล้วให้นำอัฐิและเกศากลับมายังดอยมหิยังกะ ภายหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน พระอานนท์ วงเล็บบางตำนานกล่าวว่าเป็นพระสาวก4องค์นะครับ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุกับพระเกศา4เส้นมาประดิษฐานยังดอยมหิยังกะแห่งนี้ แล้วก่อเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมนำพระบรมธาตุอัฐิบรรจุไว้ในเจดีย์ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีของประเทศไทยสันนิษฐานว่า วัดพระบรมธาตุอาจสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งตรงกับสมัยสุโขทัยครับ องค์พระบรมธาตุนะครับ สร้างเลียนแบบวัดเจดีย์ชเวดากองนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างครอบเจดีย์องค์เดิมไว้โดยพระครูพิทักษ์บรมธาตุนะครับ หรือหลวงพ่อทองอยู่ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดพระบรมธาตุตั้งแต่ปี 2475 ถึง 2512 ครับ การเข้ามานมัสการองค์พระบรมธาตุนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ จากบริเวณในวัดได้เลยนะครับ พระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเมียนะครับ ในช่วงวันขึ้น 14 และ 15 ค่ำนะครับ เดือน 9 นะครับ ของชาวภาคเหนือ ชาวอำเภอบ้านตาก จังหวัดตากนะครับ ก็จะมีประเพณีสำคัญนะครับ ชื่อประเพณีว่าขึ้นธาตุเดือน 9 นะครับ คราวเมื่อหลวงพ่อทองอยู่นะครับ ได้ไปนมัสการเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่านะครับ ก็ได้จดจำแบบนะครับของเจดีย์นะครับ มาสร้างครอบนะครับ พระบรมธาตุที่วัดบ้านตากนี้นะครับ เจดีย์พระบรมธาตุนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ บุภายนอกด้วยทองบวบนะครับ มีเจดีย์ขนาดเล็ก 16 องค์รายล้อมนะครับ และมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปอีก 12 องค์ครับ จุดนี้นะครับเป็นประตูวัดเก่านะครับ ซึ่งเป็นทางขึ้นจากฝั่งของแม่น้ำนะครับ พระอุโบสถสร้างเมื่อพ.ศ. 2494 นะครับ กว้าง 12 เมตร ยาว 20 เมตรนะครับ หน้าบันและจั่วเป็นไม้ หน้าต่างแกะเป็นภาพพุทธประวัติปิดทองนะครับ หัวบันไดเป็นนาค ภายในประดิษฐานหลวงพ่อทันใจนะครับ เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปางมารวิชัยนะครับ ลงรักปิดทอง ท่านที่จะเข้ามานมัสการนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ ทางวัดก็ได้ตระเตรียมนะครับ ที่สำหรับจุดธูปจุดเทียนนะครับ บริเวณด้านนอกนะครับ ในวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อทองอยู่ มีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ ที่เก่าแก่นะครับ โดยทางวัดนะครับต้องสร้างนะครับลูกกรงเพื่อป้องกันนะครับ การเสียหายหรือการสูญหายนะครับ จากคำบอกเล่านะครับ ความศรัทธาความเลื่อมใสนะครับ ของประชาชนที่มากราบไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับ ก็ยังผลให้ท่านที่มากราบไหว้ขอพรนะครับ ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านค้าขาย ธุรกิจ การงาน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ยิ่งท่านใดที่ขยันเป็นพิเศษนะครับ ท่านหลวงพ่อก็จะเมตตาเป็นพิเศษนะครับ ทางวัดแจ้งว่านะครับ ท่านใดที่อยากจะนำของมาถวายหลวงพ่อทันใจนะครับ ทางวัดก็จะมีกล้วยมีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ จัดวางไว้ให้ในถาดนะครับ ส่วนสิ่งที่ห้ามนะครับก็คือเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ห้ามเอาเข้ามาในบริเวณลานเจดีย์โดยเด็ดขาดนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ คือไข่ต้มสุกนะครับ ในวิหารนี้นะครับก็ประดิษฐานพระพุทธรูป ชื่อหลวงพ่อในวิหาร มีธรรมาสน์นะครับ อายุเก่าแก่พอสมควรเลยนะครับ ปกติวิหารนี้ไม่ค่อยได้เปิดให้ประชาชนได้เข้ามานมัสการนะครับ จะเปิดก็ต่อเมื่อมีการจองเพื่องานเลี้ยงพระนะครับ หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จมาไม่นานนะครับ ก็จะเห็นเด่นชัดนะครับ อยู่บริเวณริมถนนทางเข้าวัดเลยนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ ท่านใดสามารถพาเพื่อนมาเที่ยว หรือจะมาเป็นรถบัสเป็นบริษัทก็ได้นะครับ